สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรา
ครับ ก็ประมูลเสื้อครับผม
ครับผม
ครับ
ยังไงดีพี่
ก็ผมคิดว่าถ้าพี่ๆที่อยู่ข้างหลัง ไม่ให้เขารอนาน แล้วผมก็รู้สึกว่าสังคมเราเนี่ยการแข่งขันมีเยอะแล้ว
ครับผม
ไม่ต้องประมูลแยกประมูลรวมเลยดีกว่า
ดีไหมฮะ
ผมว่าก็เอาของผมของลิศ ของกัน ประมูลรวมไปเลย3 ตัว ครับ
ก็ดีนะ งั้นก็จัดการประมูลไปเลยป่ะ
ครับ เอ้าเขายืนตรงนี้เหรอครับไม่รู้ครับผม
เออสิ
ไม่เห็นเหรอ
สวัสดีครับ
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นผู้ดำเนินรายการเลยเนาะ
ขอโทษทีครับ
ทำไมเหรอ อยู่กลางสิอยู่กลาง
ครับ
ลิศอะลิศอะ
ไปไหนอีกแล้วอยู่นี่สิโอ
เฮ้ย
จะเดินไปไหนอีกอะ
ไหนบอกว่ามี3 คนไง
ลิศล่ะ
อีกคนนึงอยู่ในใจครับผม
ลิศอยู่ในใจ
เนี่ยมันอยู่ในใจพวกผม
อ๋อ
ไม่มาเขาใกล้สอบแล้วครับใกล้สอบแล้ว
นึกว่าลิศอยู่ที่สีดวงซะอีก ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ตกลงว่าแต่เขาจริงๆแล้วคุณโดนหลอกรู้หรือเปล่าจริงๆแล้วลิศเขามาจ้า
อ๋อ
ลิศมาจ้า
มาที่ไหนอะ
จริงไหมครับ
จริง
มาที่นี่
อ้าวถ้าไม่เชื่อ
สวัสดีครับ ผมฤทธิ์เรืองฤทธิ์นะครับ วันนี้ฤทธิ์ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ที่ไม่สามารถไปร่วมงาน AIIZ Love Charity ในวันนี้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ติดสอบอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับใครนะครับที่อยากทำบุญร่วมกับฤทธิ์นะครับ ก็สามารถนะครับซื้อได้เลยนะครับ เราจะมีเป็นโปสการ์ดนะครับ มีเสื้อ AIIZ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีเข็มกลัดอีกด้วยนะครับ ให้พวกเราร่วมซื้อกันครับสำหรับรายได้ในครั้งนี้นะครับ เราจะไปร่วมสมทบทุนนะครับ ให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนะครับ ในสมเด็จพระพี่นางนะครับ ยังไงก็นะครับมาอุดหนุนกันเยอะๆมาซื้อกันเยอะๆนะครับ น้องๆของพวกเรานี่กำลังรอคอยความหวังอยู่นะครับ เดี๋ยวกอดเสื้อส่งไปแทนขอเสื้อตัวนี้ไปเลยไหม ขอบคุณครับคุยกันเยอะๆนะ
บอกแล้วว่าเขามา
โอ้ยตาย
อันนี้คือตัวที่เขาฝากมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับเขาเซ็นมาด้วย
สีเดียวกันหรือเปล่าเธอมัน continue ไหมดูสิ
สีเดียวกันสีเดียวกันเลยอ๋อเซ็นมาแล้วด้วย
สีเดียวกันครับผม
พอจะเรียบร้อย
นี่ไง นี่เซ็นมาแล้วขอเดิน love นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นคือ3ตัวเลยโตโน่
ครับ
การเล็ก 3ตัวโอ้โหสุดๆอ่ะ
เล็ก
ครับ
พี่แม่เริ่มต้นที่ 50,000 เลย
เลยเหรอ
มันยังไงมันต้องถึงอยู่แล้วดูสภาพการแล้วเราจะไปเหนื่อย 5,000 พี่แม่เดี๋ยวเหนื่อยพี่แม่อีก
ก็เหนื่อยอีกอ่ะ เอาจริงเหรอ
จริงเห็นไหมจริงเขามีกำลังเห็นป่ะจริง
เอาเผื่อว่าคนอยากจะทำบุญสัก 15,000 จะได้ยกสักนิดหนึ่งจะได้โชว์
อ่ะโอเคอ่ะได้
5,000 5,000เอาไม่มีเลยเห็นป่ะล่ะเนี่ยดูดิ3คนไม่มีใครประมูลเลยเนี่ย
เฮ้ยก็นึกว่าจะสักล้านหนึ่ง
5,000 10,000 15,000 20,000 25,000 30,000เขาได้ยกบ้าง 30,000 เร็วเร็วโอ้โหนี่3ตัวนะ 30,000ตายแล้วพวกเธอได้แค่นี้นะเนี่ย 35,000 40,000 45,000 50,000 55,000
35,000 เฮ้ยเร็วเฮ้ยทำไมแฟนคลับไม่ยกเลยอะแฟนคลับอะ
3 ตัวนะ ดูสิฮะ 60,000เมื่อกี้ท่านต้องเท่าไหร่
65,000
65,000เร็วเร็วช่วยกระตุ้นนิดนึงกระตุ้นนิดนึง
เอออ้อนหน่อยอ้อนหน่อยเร็วเร็วเร็ว
70,000โนบิตะทำงานหน่อยสิ
75,000
75,000 80,000 85,000
โอ้ยตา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 ย
90,000 90,000 95,000
เดี๋ยวครับแป๊บนึงนะครับ
95,000
เวลาเราทำบุญเนี่ยทำด้วยใจนะครับอย่าลำบากมากนะครับกลับบ้านไปเราก็จะได้มีความสุข
โอ้ ย
อีบ้า
ไม่ด้วยใจอะไรตอนนี้มันต้องเอาตังค์แล้ว
เขาทำด้วยเงินเวลาทำบุญเขาทำด้วยเงินจะบ้าเหรอ
ไม่มีใจไม่มีใจ
เอาไปช่วยเด็กหัวใจ
100,000 แต่ ทีมงานกระซิบมาว่า
150,000ยังไม่จบ
พี่แม่
อะไร
ทีมงานกระซิบมาว่าปีที่แล้วเนี่ย 300,000
วาย
ปีนี้จะมาแสนพี่แม่
3 ตัว
150,000 150,000 ไปเลย
ฮะถามเขาก่อนไหม
โอ้ 150,000 ก็ได้
150,000เลยเหรอ
โอ้ดูเห็นเปล่า
เฮ้ย 150,000
200,000 เลยคุณคะคุณ 200,000 จะค่ะมาขนาดนี้แล้วนะคะ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วค่ะ
เสียเงินสิบ้าไม่มีอะไรต้องเสียอะไรเราเสียเงินเนี่ย
200,000 ไหมคะ
150,000
ฮะ
150,000 แล้ว
150,000
ผมว่า150,000นี่
นี่พี่แม่
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่เลย
เท่าไหร่คะ
160,000ไปเลยไหม160,000 200,000
200,000 ตรงนี้เท่าไหร่เมื่อกี้ตรงนี้เนาะเท่าไหร่ 250,000 250,000
250,000
200,000
เฮ้ยลงเลยลงไปสิลงไปลงไป เออไปช่วยกัน
ไปเร็ว
เวลาเราประมูลเนี่ยเราประมูลแล้วเรากลับบ้านไปเราก็จะได้มีความสุขอย่าลำบากมาก
คิด
โอ้
เลย
ย
ดีๆก่อนนะครับผม
คิดดีๆก่อน
อะไรล่ะนี่เขาให้ไปช่วยพูดให้ประมูลไม่ได้ไปขอเขาไม่ประมูล
ปะโท
ตอนนี้ 250,000 ใช่ไหมครับ
ไปทางนู้นไปทาง 50,000
50,000 แล้ว
50,000 250,000ไปให้ได้300,000เร็วๆไปเร็วๆ
จริง
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ใช้นางให้เป็นประโยชน์
เออ เร็วเร็ว
ตอนนี้เท่าไหร่ 250,000
เร็ว
250,000 เร็วเร็ว
250,000
ผมว่า 250,000
เร็วเดี๋ยวต้องเดินแฟชั่นกันด้วยเร็ว
เร็วๆโตโน่เดี๋ยว
250,000ผมว่ามันก็เป็นตัวเลขที่สวยงามแล้วนะ
ใช่ครับ
โอ้ยลำคาญ
ผมว่า
ไอ้โนบิตะกลับมาเดี๋ยวนี้เลย เร็วเร็วช่วยอะไรเลย
250,000 เนี่ย 250,000นี่มันสวยงามแล้วกันแต่ว่าผมคิดว่าไหนๆก็ไหนๆเนี่ย
มัน สามคนมัน
ไม่รู้ว่า300,000นี่เขาจะสู้กันไหม
เอางี้เลยเหรอ
ไม่คือว่าจริงๆเนี่ย
เท่าไหร่ตรงนี้ยกแล้ว300,000
ผมอยากให้น้องๆที่เขามาเลือกหัวใจได้มาเห็นงานนี้มากๆเลย
300,000ครั้งที่หนึ่ง
คุณ
ถ้าปิดนี่คุณไปพยุงมาเลยนะประคองสองคนเลยนะ
แววว่านะพี่แม่
ว่า
ถ้าได้สักประมาณ400,000ชาติหน้าเราไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว จริงๆเชื่อน้องเราจะไม่มีตัวตนเลยเราจะ
รอ
สุขอยู่ที่ใจแล้วเราอิ่มเลยเราไม่ต้องเดือดร้อนละ
สวยเลย
ถ้า400,000
เหรอ
จริงๆ
แต่ฉันว่าเขาคงอยากเกิดมาเจอสองคนนี้อีก
โอเค
300,000 บาทครั้งที่สอง
โอ้แต่ไปอุ้มมาแล้วไปอุ้ม
อุ้มมานะอุ้มนะ300,000 บาทครั้งที่สามค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไป เราไป ประคองเขามาดีกว่า
เมย์ล็อกตัวไว้เลยเมย์เดี๋ยวเขาหนี ขอเบอร์ไว้เร็วๆเอากุญแจรถไว้ เธอฉันก็กลัวนะโอ้แต่ประคองจริงๆโอ้
ตาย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 
ส่วนผู้ที่ไม่ประมูลก็อาศัยจับมือเขา
ถือแขน จับมือถือแขนดูสิ
ไปด้วยกันดีกว่าครับ
ไปด้วยกันดีกว่าครับ
โอ้
โอ้พี่แม่
เข้าใจยัง เข้าใจยัง
คุณคะจะออกกันมาทั้งครอบครัวเลย
300,000ให้แกเจอ
โอ้ยแกออกมานะถ่ายภาพ
โอ้จูงมือ สามคนไงสามคนไง
โอ้ย
ประคองประคอง ฟินมากมากเฮ้ยข้างหลังเหมือนมาถ่าย wedding studio นะ แล้วเวลาจูงมือไม่ใช่มาเอาสอดกันอย่างนี้สิมันเหมือนคู่รักเลยนะนั่นน่ะ
ถามนิดนึงว่าสามท่านนี้ครอบครัวเดียวกันปะคะใช่ครอบครัวเดียวกันปะคะอยู่บ้าน
ครับผม
ชื่อคุณอะไรคะ
เดียวกัน
ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าเหมือนครอบครัวเดียวกันครับ
อ๋อ ชื่ออะไรบ้างครับชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อจิตครับ
พี่จิตร พี่อ้อมคุณหน้าพี่อ้อมนะ
ชื่อพี่อ้อมครับ
ตามศิลปินทุกท่านนะคะพี่อ้อมนี่นะคะ อย่าไว้ใจนะคะ
เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งชื่ออะไรคะ
ค่ะ
พี่กุ้งนะคะ
พี่กุ้ง
สามท่านนี้ถึงไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแต่เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่
รักฤทธิ์โตโน่และกันเหมือนกันอย่างนี้
แต่ในความคิดผมจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่เฉพาะสามท่านหรอกครับทั้งหมดนี่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแต่ก็เหมือนครอบครัวเดียวกันครับผม เพราะว่าเรามาช่วยกันทำบุญใช่ไหม ว่า300,000นี่มันงดงามมากแล้ว
นี่พี่จิตรบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ครับ
เก่งโตโน่เก่งโตโน่ก็เป็นโฆษกได้เลยนะโฆษก
ต้อง
ก็เป็นรุ่นเขา พิธีกรค่ะเอางี้ยังไม่ได้กอดเลยกอดหรือยังชื่นใจยัง
เออใช่ กรุ๊ปฮักกรุ๊ปฮักกอดหมูกอดหมู
ผมว่าเราต้องกอดรวมกันดีกว่า
ห้าคนเลยเอาไป
ว้าว ขณะนี้พี่จิตรได้กลิ่นลมหายใจของพี่อ้อมแล้ว
ทำอะไรกันอะทำอะไรกัน
โอ้โห และพี่อ้อมก็ได้กลิ่นลมหายใจของพี่กุ้งด้วย
อะไรกันคะพี่อะไรกันคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรกันคะ
พี่จิตรไม่ไปคุยกันที่จอดรถนะคะเพราะว่าหนูช่วยแม่จะต้องรีบด้วย
เอาล่ะเดี๋ยวไปถอดเลยไหมอ่ะคุณต้องถอดสิ
ถอดเลยถอดเลยถอดเลย ให้พี่จิตรกับพี่อ้อมและพี่กุ้งช่วยกันนะคะแล้วแต่จะจัดการเลยค่ะ
ไอโนบิตะเอ้ย
คุณคะพี่อ้อมก็ไม่ได้ป่วยนะคะ
โนบิตะเอ้ย แกให้เสื้อเขาเนี่ยแกดูไหมว่าเขาใส่ได้ไหมนั่นนะ ไปมัดเขาอย่างนั้นเนี่ย
พี่อ้อมบอกไม่เป็นไรเอาไว้ใส่เป็นเสื้อใน
เซ็นเดี๋ยวเซ็นข้างล่างนี่มอบเลยมอบ
เอาพี่จิตรช่วยดึงหน่อยค่ะพี่จิตรคะรบกวนนิดนึงค่ะ โอ้
โอ้ตายตายตาย
ดีดีนะหุ่นล่าง
กางเกงก็จะหลุดด้วย
โอ้ย
ไหวไหมเราเนี่ย เอามอบเสื้อให้กับทั้งสามท่านค่ะจากฤทธิ์กันและโตโน่
ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะผู้ใจบุญ
สุดยอดมาก
ปีที่แล้วก็พี่สามท่านป่ะคะปีที่แล้วก็สามท่านนี้ป่ะคะ
300,000 บาท อ๋อ
ทุกปี เป็นตัวแทนของแฟนคลับช่วยๆกัน
ของสามบ้านนะคะเอาขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีความ
ขอบคุณโตโน่ขอบคุณกันแล้วก็ขอบคุณน้องฤทธิ์ด้วย
ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะรวมทั้งขอบคุณผู้ประมูลทุกๆท่านด้วยค่ะที่ร่วมทำบุญกับเรา
ค่ะ
และตอนนี้ถึงเวลาแล้วกับแฟชั่นโชว์ของเราค่ะ
อย่างที่เราบอกนะคะวันนี้มากันทั้งวงการจะได้เห็นทุกๆคนบนแฟชั่นโชว์
พร้อมแล้วพร้อมกับ A to Z Love Charity 2013 ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับแฟชั่นโชว์ของเราด้วยค่ะ A to Z Love Charity นะคะ 2013 ขอบคุณเหล่านายแบบและนางแบบนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ และโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณชนัญญาชนากิจอำนวยนะคะ ผู้บริหารจาก A to Z ค่ะ ขึ้นมามอบรายได้จากการประมูลทั้งหมด ให้กับศาสตราจารย์นะคะ คลินิกพลโทหญิงสุรีพรคุณาชัย เลขาธิการมูลนิธิเด็กโรคหัวใจในพระอุปถัมภ์ค่ะ ตัวแทนของมูลนิธิเด็กโรคหัวใจนี้ด้วยจนได้เงินถึง 785,000 บาทค่ะ และในวันนี้นะคะสำหรับทาง A to Z ก็อยากจะขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ทำให้โครงการ A to Z Love Charity 2013 ประสบความสำเร็จนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีในการทำบุญและก็แชร์ความรักให้กับเด็กๆนะคะ ตามคอนเซ็ปต์ที่ว่า Love to Share นั่นเองค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าเสื้อของ A to Z ค่ะ รวมทั้งโปสการ์ดนะคะ รูปของเซเลบริตี้ต่างๆคุณ